สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MarkBreaker เกมเมอร์กับเกม Seven Knights 2 นะครับ ในช่วงของการพรีวิวตัวละครอัปเดตใหม่วันนี้ ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับน้องอลิซครับ เป็นตัวละครที่ทุกคนเนี่ยจะต้องคุ้นหน้ากันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็น เอ็น พี ซี ประจำร้านขายของนั่นเองครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยอลิซเนี่ยจะต้องเข้าพร้อมกันกับยูรินะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ อยู่ๆในเซิร์ฟ Global ก็เลือกที่จะเอายูริเนี่ยเข้ามาก่อน แต่ว่ากลับไม่มีอลิซตามมาด้วยนะครับ แต่เชื่อว่าในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ยก็น่าจะตามกันเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งในส่วนของอลิซนั้นผมบอกเลยครับว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับ เพราะตอนที่อัปเดตเข้ามาใหม่ๆในเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยคนหยิบไปใช้ใน arena ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยทีเดียวครับ ฟังมาจนถึงตรงนี้เนี่ยหลายๆคนก็คงจะสงสัยใช่ไหมล่ะครับว่าทำไมอลิซนะครับถึงได้กลายเป็น support ที่คนนิยมเอาไปใช้ใน arena ทั้งๆที่ในปัจจุบันเนี่ยแทบจะไม่มีใครหยิบ sup มาลงใน arena เลยก็ว่าได้ เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ สนับสนุนคลิปวิดีโอนี้โดยร้าน จูปิโกช็อปรับเติมเกม Seven Knights 2 ในราคาที่ถูกกว่าเติมเอง สนใจแพ็คไหนสามารถติดต่อแอดมินเพื่อให้กดแพ็คที่ต้องการให้ได้เลย สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าใช้บริการได้ทั้ง สอง ช่องทาง ทั้ง Facebook Fanpage จูปิโกช็อป และ Official Line at แอท จูปิโก นะครับ สำหรับอลิซนั้นเป็นตัวละครประเภท support ที่มีความสามารถโดดเด่นมากๆ ในเรื่องของการมอบ buff ต่างๆ ให้กับทีม อีกทั้งนะครับก็ยังสามารถที่จะปั่นป่วนศัตรูได้ด้วยการลบ buff ที่เป็นประโยชน์ออกไปได้อีกด้วยครับเอาละฮะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับอลิซให้มากยิ่งขึ้น ด้วยการมาดูในส่วนของ Ultimate Skill กันก่อนเลยดีกว่าครับ โดยหลังจากที่เราทำการกดใช้งาน Ultimate Skill นี้แล้วนะครับ อลิซเนี่ยก็จะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีม และลบล้างสถานะผิดปกติทุกอย่างเนี่ยออกไปให้ได้อีกด้วยครับ มาต่อกันที่ Active Skill แรกของ อลิซ กันบ้างนะครับ โดยหลังจากที่เราทำการกดใช้งาน Active Skill นี้แล้ว อลิซ เนี่ยก็จะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีม และทำการเพิ่มอัตราการบล็อกนะครับเป็นระยะเวลานานถึง สิบห้า วินาทีด้วยกัน ซึ่งอัตราการบล็อกนี้นะครับก็จะถูกเพิ่มมากยิ่งขึ้นตามจำนวนเลเวลที่ทำการอัพให้กับ อลิซ นั่นเองครับ Active Skill ต่อมาครับ เป็นสกิล buff ที่หลังจากที่เราทำการกดใช้งานแล้วนะครับ ก็จะทำการมอบความเร็วในการโจมตี และความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีมเป็นระยะเวลานานถึง สิบห้า วินาทีด้วยกัน และแน่นอนครับว่าความเร็วโจมตีและความเร็วเคลื่อนที่นี้เนี่ยก็จะถูกเพิ่มได้มากยิ่งขึ้น ตามจำนวนเลเวลของอลิซครับ สำหรับ Active Skill ที่ สาม นะครับ หลังจากที่เราทำการกดใช้งานแล้วเนี่ย อลิซ ก็จะทำการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูเป็นจำนวน หนึ่ง เป้าหมาย โดยศัตรูที่ได้รับความเสียหายจากสกิลนี้นะครับ ก็จะถูกลบ buff ที่เป็นประโยชน์ออกไปอีกด้วยครับ และสำหรับสกิลสุดท้ายนะครับ เป็น Passive Skill ที่มีความสามารถในการมอบพลังป้องกันนะครับ ให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีม และแน่นอนครับว่ายิ่งเลเวลของ อลิซ เนี่ยมีมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ การเพิ่มพลังป้องกันให้กับทีมเนี่ยก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นเท่านั้นครับ เอาละครับ หลังจากที่เราเนี่ยได้ทำความรู้จักกับความสามารถทั้งหมดของ อลิซ ไปกันแล้วนะครับ เรามาดูภาพรวมกันครับ โดย อลิซ นั้นเนี่ยถือเป็น ลูดี้ ในเวอร์ชัน ซัพพอร์ต เลยก็ว่าได้ครับ มีความสามารถในการเพิ่มบล็อกนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มพลังป้องกันเนี่ยให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีมเนี่ยได้เหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็คือความสามารถในการเพิ่มความเร็วในการโจมตี แล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่นั่นเองครับ อลิซ เนี่ยจึงค่อนข้างที่จะน่าสนใจครับ เพราะนอกจากจะทำให้ทีมเนี่ยยืนรับ damage ได้ดีขึ้นแล้ว ก็ยังทำให้ทีมเนี่ยสามารถทำ damage ได้เร็วขึ้นอีกด้วยครับ อีกทั้งเนี่ยความสามารถที่ไม่พูดถึงเลยก็คงจะไม่ได้นะครับ นั่นก็คือความสามารถในการลบ buff นั่นเอง มีทั้งสองแบบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการลบ buff นะครับที่เป็นโทษทั้งหมดที่อยู่ในทีมของเราเนี่ยออกไปนะครับ หรือว่าอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือเป็นการลบ buff ที่เป็นประโยชน์ของศัตรูออกไปนะครับ แอบน่าเสียดายนิดนึงครับที่การลบ buff แบบที่สองก็คือการลบ buff ที่เป็นประโยชน์ของศัตรูออกไปเนี่ยลบได้เพียงแค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าลบได้ทั้งทีม หรือว่าเปลี่ยนสกิลที่มาพร้อมกันกับการลบ buff เนี่ยให้เป็นการโจมตีเป็นวงกว้าง เพื่อที่จะทำให้ลบ buff ได้มากกว่าหนึ่งเป้าหมายเนี่ยก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีมากยิ่งขึ้นครับ แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวละครที่มีข้อดีค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะครับ แต่ก็มีเรื่องที่แอบขัดใจอยู่นิดหน่อยเช่นเดียวกันครับ เรื่องแรกเลยเนี่ยก็คือความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ ตัว Ultimate Skill เนี่ยฟื้นฟูพลังชีวิตได้ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ดีพอสมควรเลยครับ แต่ว่าตัว Active Skill เนี่ยฟื้นฟูพลังชีวิตได้ไม่เยอะสักเท่าไหร่ครับ ถ้าเทียบกับ Support ที่มีลักษณะการใช้งานที่ใกล้เคียงกันนะครับ แถมตัวสกิลฟื้นฟูพลังชีวิตเนี่ยยังมีเพียงแค่สองสกิลเท่านั้นนะครับ ก็คือ Ultimate Skill หนึ่ง สกิลนะครับ แล้วก็ Active Skill อีกหนึ่งสกิล ซึ่งในบางสถานการณ์เนี่ยก็อาจจะไม่พอใช้ได้ครับ ทีนี้นะครับเรามาดูในแง่ของการใช้งานกันบ้างครับ อลิซ เนี่ยสามารถที่จะไปได้แทบทุกโหมดเลยนะครับ ในโหมด PVP Arena Guild War หรือว่าจะเป็น PVE ต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะไปได้ทั้งหมดเลย เพราะว่าความสามารถหรือว่าสกิลต่างๆของ อลิซ นั้นค่อนข้างที่จะเอื้ออำนวยให้ใช้งานได้ทั้งสองโหมดนั่นเองครับ ทีนี้นะครับเราจะลองเอาอลิซเนี่ยมาเปรียบเทียบกับตัวละครที่มีลักษณะการใช้งานใกล้เคียงกันดูบ้างนะครับ เริ่มต้นกันที่คารีนครับตัวละครที่ทุกคนเนี่ยมีกันอยู่แล้ว และก็เป็นตัวละครประเภท support ที่เรียกได้ว่าดีจนหลายๆคนคิดว่าดีจนไม่ต้องมี sup ตัวอื่นมาเพิ่มแล้วก็น่าจะได้ละมั้งนะครับโดยความสามารถเด่นๆของคารีนเนี่ยก็คือความสามารถในการป้องกันสถานะผิดปกติ แต่ว่าจะป้องกันเพียงแค่ตัวคารีนเท่านั้นนะครับในสถานการณ์ที่ทีมเนี่ยอาจจะโดนแช่แข็งหรือว่าอะไรก็ตามทีนะครับคารีนเนี่ยก็จะเป็นคนที่รอดอยู่เสมอๆเลยนะครับโดยในขณะที่คารีนเนี่ยไม่ได้รับสถานะผิดปกตินะครับตัวคารีนเองเนี่ยก็สามารถที่จะยืนฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับได้อย่างต่อเนื่อง อีกทั้งนะครับก็ยังสามารถที่จะมอบโล่ที่ช่วยดูดซับความเสียหายให้กับทีมได้อีกด้วย นอกจากนี้นะครับความสามารถในการชุบชีวิตเนี่ยก็ถือเป็นจุดขายหลักของคารีนเลยก็ว่าได้ครับส่วนสิ่งที่อลิซดีกว่าเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสามารถในการที่จะลบล้างสถานะผิดปกติให้กับทีมนะครับมีความสามารถในการลบ buff ที่เป็นประโยชน์ของศัตรูสามารถที่จะเพิ่มความเร็วในการโจมตีและความเร็วเคลื่อนที่เนี่ยให้กับทีมได้นะครับซึ่งความสามารถเหล่านี้เนี่ยคารีนจะไม่มีเลยสรุปเลยนะครับก็คือหากทีมเนี่ยมีตัวละครที่ค่อนข้างที่จะมีความสามารถในการยืนรับ damage ได้ดีในระดับหนึ่งและมั่นใจว่าคงจะไม่โดนฆ่าตายได้ง่ายๆนะครับและอยากจะหาตัวละครมาช่วย boost damage อลิสเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์กว่าครับแต่ว่าถ้าทีมยังค่อนข้างที่จะบางนะครับก็แนะนำให้ใช้คารีนเหมือนเดิมเนี่ยก็น่าจะดีกว่าครับนอกจากนี้นะครับหากใครที่สงสัยว่าอนาคตของทั้งสองตัวละครนี้เนี่ยเป็นยังไงต้องบอกเลยครับว่าทั้งสองตัวละครเนี่ยมีอนาคตที่ค่อนข้างจะสดใสโดยเฉพาะในโหมด PVP ตอนนี้เนี่ยในเซิร์ฟเกาหลี top ร้อยใน arena นะครับก็ยังมีหลายทีมที่ยังคงใช้คารีนแล้วก็ใช้อลิสอยู่นั่นเองครับ อีกหนึ่งตัวละครที่ผมจะเอามาเปรียบเทียบให้ดูนั่นก็คือลีน่าครับ จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าลีน่าเนี่ยมีลักษณะการใช้งานที่คล้ายกับอลิสมากกว่าคารีนเสียอีกนะครับ โดยสิ่งที่ทั้งสองตัวละครเหมือนกันเลยเนี่ยก็คือความสามารถในการเพิ่มความเร็วโจมตี และการเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่นั่นเองครับ แต่ลีน่าเนี่ยก็จะโดดเด่นกว่าตรงที่มี skill ฟื้นฟูพลังชีวิตด้วย Active Skill ถึงสอง skill ด้วยกันครับ ในขณะที่อลิสเนี่ยจะมีเพียงแค่หนึ่ง skill เท่านั้น อีกทั้งนะครับการฟื้นฟูพลังชีวิตเนี่ยยังสามารถที่จะฟื้นฟูได้ต่อเนื่องนะครับนานถึง สิบ วินาทีด้วยกันอีกด้วย ยังไม่หมดเท่านี้ครับ เพราะว่าจุดขายหลักของลีน่าเลยเนี่ยก็คือตัว Ultimate Skill ที่มีความสามารถในการมอบโล่ที่เรียกได้ว่าหนามากๆนะครับ และก็ยังสามารถที่จะช่วยแชร์ damage ระหว่างคนที่อยู่ในทีมได้อีกด้วย ปิดท้ายที่ตัว Passive Skill ครับที่มีความสามารถในการเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีมนั่นเอง ส่วนอลิซเองนะครับก็มีเรื่องที่เด่นกว่าอยู่บ้างนะครับ อย่างเช่นความสามารถในการเพิ่มบล็อกนะครับ และการลบล้างสถานะผิดปกติให้กับทีม การลบ buff ที่เป็นประโยชน์ของศัตรูออกไป แน่นอนละครับว่าความสามารถเหล่านี้เนี่ยลีน่าก็จะไม่มีนะครับ ดังนั้นสรุปได้เลยครับว่าลีน่านะครับจะเด่นกว่าทั้งในเรื่องของการฟื้นฟูพลังชีวิตและการ boost damage แต่ก็จะเหมาะแค่การเอาไปใช้ใน PVE แต่ว่าอลิซเนี่ยก็จะเด่นกว่าในเรื่องของการแก้ทางตัวละครต่างๆนะครับ ก็จะเหมาะกว่าทันทีเมื่อเอาไปใช้ใน PVP นั่นเองครับ เอาเป็นว่าเมื่ออลิซนะครับเข้าเซิร์ฟ global เมื่อไหร่เนี่ยผมมองว่าการเอาไปใช้งานใน arena ช่วงนั้นก็น่าจะยังคงเป็นอะไรที่น่าสนใจอยู่นะครับเพราะว่าคารินกับลีน่าเนี่ยถึงแม้ว่าจะพอเอาไปลง arena ได้บ้างนะครับแต่ก็ยังไม่โดดเด่นเท่า แต่สำหรับใครนะครับที่เป็นสายประหยัดหรือว่าไม่มีแผนที่จะเอา sup เนี่ยไปลง arena อยู่แล้วจะข้ามก็ได้ครับ และก่อนจะจากกันไปครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ รวมไปถึงคลิปอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Seven Knights 2 ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ หรือว่าสมัคร Membership เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ และสำหรับวันนี้ครับผม MarkBreaker เกมเมอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ